ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือมาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ จะเป็นชุดสรุปนะคะ สรุปบนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้เราก็มาสรุป หวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดบนนะคะเนาะชุดล่างนี้ก็คือไปแล้วนะคะ แต่ก็ไปแบบ รีบๆนะคะ เพื่อนพี่เนาะเพราะว่านาคไม่รู้นะคะ ว่างานมันจะโหลดลงในช่องได้หรือเปล่านะคะ พอดี อ่า คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเนาะนาคก็พยายามโหลดลงนะคะ แต่มันก็ คือมันมันมันไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ก็ จะทำคลิปแบบไม่ยาวมากนะคะ ก็รวดรัดตัดตอนแล้วหน้าก็ทำออกมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ แต้มแดงจะเป็นตัวที่เด่นนะคะ ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นตัวที่รองแล้วก็เป็นตัวที่กันนะคะ เลขชุดนี้ถามว่าหน้าเอามาจากไหนหน้าเอามาจากตรงนี้นะคะ แล้วหน้าก็เอาเลขตัวนี้มาตัดนะคะ แต่ถ้าจะให้เด่นเลยนะคะ เพื่อนพี่ดูปากกาที่หน้าขีดไว้นะคะ สีแดงด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวเลขนี้นะคะ มาจากไหน ตัวเลขนี้มาจากชุดนี้นะคะ ปกติน่าจะไม่ค่อยคัดออกมาให้นะคะ ตัวเลขชุดนี้จะมาจากชุดนี้นะคะ มันจะเป็นตัวเลขคัดล็อกออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้น่าเคยลงให้ดูแค่ครั้งเดียวนะคะ เพื่อนพี่แล้วหน้าก็ไม่ค่อยได้ลงนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเวลามันมามันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนพี่เนี่ย นะคะ แล้วก็งวดนี้คือมันมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะให้ดูนะคะ ดูดูซิว่ามันมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะ มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่ลองดู เนี่ย งวดนี้คือมันมาอย่างนี้นะคะงวดที่แล้วก็คืออย่างนี้นะคะ นี่ มันเป็นเลขคัดล็อกออกมานะคะเพื่อนพี่คือเวลาเราคิดคำนวณออกมาแล้วเนี่ยคือมันออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะแต่ถ้ามันมาอย่างเงี้ย สวยนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะ สวยนะเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ มันจะมีอยู่สองงวดนะคะ ที่มันจะออกมาสามตัวลักษณะอย่างนี้เลย อ่าอ่านี่นี่นี่งวดที่แล้วนี่ค่ะใช่เนี่ยเห็นไหม มันเป็นชุดเดียวกันนะคะ เป็นชุดเดียวกัน เป็นชุดเดียวกันนะคะ เนี่ยเป็นชุดเดียวกัน งวดที่แล้วนะคะมันคิดได้ห้าได้เก้าได้ศูนย์นะคะเนี่ยมันออกมาสามตัวแล้วแล้วชุดนี้นะคะก็คือชุดนี้นะคะงวดนี้ งวดนี้คิดได้ห้าหนึ่งสามนะคะเพื่อนพี่ลองดูนะคะคือมันจะมายังไงแต่ห้ามันก็เป็นขบวนนะคะแต่ถามว่า คำว่าห้าเป็นขบวนมันจะมาหรือเปล่านะคะอันนี้นาก็ไม่รู้นะคะคือทุกอย่างมันยืนอยู่ที่สูตรนะคะเพื่อนพี่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะคืองวดถัดไปนะคะ ย้อนดูนะคะหน้าก็ลง หน้าก็มานั่งคัดดูอ่ะมันก็โอเคอยู่นะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองดูงวดนี้นะคะเนี่ย ตัวเลขที่ชนออกมาศูนย์หกแปด เลขออกมาก็คือศูนย์หกแปดนะคะเพื่อนพี่ เนี่ยมันจะมาลักษณะอย่างเงี้ย แต่พูดถึงว่างวดนี้เลขก็โอเคนะคะแต่เพื่อนๆพี่ก็ดูนะสายวิ่ง แล้วก็ ตัวเด่นนะคะเพื่อนๆพี่ดูได้เลย หลักนี้หลักสิบหน่วยนะคะแต่ชุดนี้นาคไม่รู้นะคะว่ามันจะอยู่หลักไหนนะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้เน้นมานะคะเพื่อนพี่มันไม่ได้เน้นมานะคะ แต่นาคก็ทำออกมาคือสำเร็จแล้วนะคะเพราะว่า ถ้าทำใต้กล้องก็คือมันจะช้านะคะ เนี่ยชุดที่นาคเอาขึ้นมานะคะคือเด่นนะคะนาคเด่นไปที่ศูนย์กับหกนะคะ รองห้ากับสี่นะคะเพื่อนพี่ เด่น โอกาสนะคะก็คือมีสูงเหมือนกันรองโอกาสก็คือมีสูงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ชุดที่หน้าเอาขึ้นมาเป็นเด่นชุดที่หน้าเอาขึ้นมาเป็นรองสองชุดนี้ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะมันเป็นชุดล็อกคัดออกมานะคะซึ่งว่านาคก็จะมีชุดคัดของนาคนะคะ เนี่ยก็สรุปออกมาแล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดนี้กับชุดนี้นะคะนาคเอามาตัดแล้วแล้วก็ชุดนี้นะคะชุดนี้กับชุดนี้นาคเอามาตัดกันแล้วนะคะก็จะเหลือตามที่นาคขีดนะคะ คือใบเก่าของเขาคือมันอย่างนี้นะคะเพื่อนพี่เนาะคือมันเลอะนะคะ นาคก็เลยลอกออกมาเขียนใหม่นะคะเพื่อจะให้เพื่อนๆพี่ดูง่ายนะคะ เดี๋ยวสามตัวนะคะนาคจะจับขั้วให้นะคะเพื่อนพี่เนาะเอาแบบ คือไม่ต้องไปตั้งหลักนะคะไม่ต้องตั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเอาแบบง่ายๆเลยเลขน้อยแต่ ตัวเลขจะมาหรือไม่มานั้นคือนาคไม่รู้นะคะแต่คือทุกอย่างเดี๋ยวนาคก็จะทำให้นะคะเพราะว่าวันนี้ อ่าพรุ่งนี้ก็วันที่สิบสองนะคะพรุ่งนี้วันที่สิบสองวันนี้ก็สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆพี่ดูนะ ชุดไหนที่เด่นชุดไหนที่รองถ้าสมมุติว่า โอกาสนะคะ ความที่น่าจะเป็นไปได้มันก็มีเหมือนกันนะคะจากที่นาคนั่งดูทั้งวันนะคะวันนี้เนาะนาคก็กลัวกลัวคลิปมันโหลดลงไม่ได้นะคะ นาคก็พยายามดูโทรศัพท์นะคะคือนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะพยายามแบบทำคลิปแบบไม่ยาวมากนะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู ชุดนี้กับชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวนาคให้ดูงวดที่แล้วอ่ะเนี่ย อันนี้นาคทำ นาคก็เพิ่งเพิ่งมาหาเจอนะคะเพิ่งมาหาเจอแล้วก็ทำล็อกออกมานะคะเพื่อนพี่ แล้วทีนี้ก็เลยเอามาชนกับชุดนี้ดูนะคะแล้วก็เอาตรงนี้นะคะคือมาชนดูมันชนห้ากับชนสี่นะคะแล้วก็หกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะคะ แล้วเราจับชุดออกมาเราก็มาชนในนี้แต่งวดที่แล้วคือนาคเอาตัวตัดขึ้นผิดเก้าหกแปดนะคะแต่เก้าคือมันชนเยอะที่สุดแต่ทีนี้ว่ามันดีดขึ้นไปเป็นหลักร้อยอันนี้มันเป็นสิบหน่วยก็คือไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นชุดล็อกที่นาคคัดออกมาจากเล่มสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะคะส่วนวันนี้นะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู มันก็มาจากเล่มสีฟ้าเมื่อกี้นี้นะคะ คือถ้าเล่มเนี้ยเล่มเนี้ยคือถ้าเป็นเป็นจากที่นาคทำ จากที่นาคทำเก็บไว้นะคะเพื่อนพี่จากที่นาคทำเก็บไว้เดี๋ยวนะคะนาคปิด เสียงอันนี้ก่อนมันจะเข้าในนี้ จากที่นาคทำเก็บไว้นะคะคือชุดเนี้ยในในเล่มเนี้ยคือมัน ถ้ามันเดินดีมันจะเดินแบบยาวๆเลยนะคะมันเป็นบ่งบอกนะคะมันเป็นบ่งบอกก็ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนพี่เนาะ ก็โออยู่นะคะเพื่อนพี่ลองดู แล้วก็ชุดบนตรงๆแล้วก็หน้าก็มาชนกับชุดนี้ แล้วหน้าก็ทำชุดจับขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้แล้วหน้าก็เอาชุดนี้กับชุดนี้มาชนมันก็จะได้หลักเลขประมาณนี้ ตรงนี้คือตัวกันนะคะน่าจะเขียนกอไก่ เจ็ดคือมันตรงดับสิบหน่วยนะคะแต่คือหน้าก็กันให้นะคะคือทุกอย่างเราก็ไม่แน่นะคะเพื่อนปี ส่วนหลักนี้นะคะถ้ากันได้ก็คือกันเลยนะคะอ้าวหน้าลืมขีดตัวหนึ่งแปดสี่ นะคะ มันตรงเขาเรียกว่ามันตรงดับนะคะเพื่อนพี่มันตรงมันตรงดับเดี่ยวของหน้านะคะอันนี้คือมันตรงดับเดี่ยวนะคะแต่หน้าก็ไม่ ไม่เอาออกนะคะก็คือทำเป็นตัวกันนะคะส่วนหลักเจ็ดเนี่ยตรงเนี้ย คือมันเป็นดับ ทั้งสิบดับทั้งหน่วยนะคะแต่หน้าก็ไม่เอาออกนะคะก็คือทำเป็นตัวกันตัวรองไป ส่วนตัวเด่นก็คืออันนี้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 นะคะ แต่ห้าก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะคะเพื่อนพี่เพราะว่าห้าเป็นขบวนแต่นาคไม่รู้หรอกนะคะว่ามันจะอยู่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันจะมาหรือมันไม่มา แต่ในชุดคัดล็อกของนาคอีกชุดหนึ่งนะคะคือมีห้าตัวเดียวนะคะเพื่อนพี่ แต่ตรงนี้นะคะที่นาคเอามาตัดนะคะกับชุดนี้มีหนึ่งมีสามมีสี่ มันชนสามกับชนสี่นะคะเพราะฉะนั้นคือมันชนสามกับชนสี่ เพื่อนๆพี่ๆดูนะสามมีอะไรคะถ้าสามถ้าเราตัดเฉพาะแค่ชุดเด่นนะคะตัดแค่เฉพาะชุดเด่นมันก็จะมีชุดนี้ชุดนี้ แล้วก็สี่นะคะสี่เนี่ยโอกาสสูงนะคะเพราะว่า อ่าสี่กับห้าเนี่ยโอกาสสูงเพราะว่าหวยมันจะออกวัน วันพุธนะคะใช่ไหม เดี๋ยวหน้าก็จำไม่ได้น่าจะใช่อ่ะ เดี๋ยวนะคะ หวยน่าจะออกวันพุธนะคะเนาะก็ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่โอกาสที่จะมาก็คือมีนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหลักเลขที่นาคคัดออกมาหรือตัดออกมาเนี่ยนาคคิดว่านาคก็ดูดีแล้วแล้วก็กองแล้วนะคะทั้งวันนะคะแล้วก็ อ่าสามตัวนะคะเดี๋ยวนาคจะไปจับให้นะคะเมื่อพี่เอาแบบว่า ประมาณนี้นะคะเนาะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะคะอันนี้สิบกว่านาทีแล้วนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะ นาก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามนะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะช่อง YouTube หน้าก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนพี่ทุกอย่างยืนที่สูตรนะคะทุกอย่างนาคยืนที่สูตรนะคะสูตรมันออกมาอย่างนี้นาคตัดออกมาอย่างนี้แต่ถ้าไม่อยากให้พลาดเพื่อนๆพี่ๆก็ตามล็อกได้เลยนะคะตามล็อกได้เลยล็อกสี่ล็อกห้าล็อกสามล็อกสองนะคะ ดับเดียวแปดกับสองนะคะดับหลักร้อยนะคะดับหลักร้อยก็คือหกหนึ่งสี่ ดับสิบดับหน่วยเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ลองไปดูนะคะนาคลงไว้ให้หมดแล้วถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ